สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเพาะไข่ตั๊กแตนกันนะจ้า วิธีเพาะไข่ตั๊กแตนก็คือนำไข่ตั๊กแตนที่เฮาเก็บได้เด้อจ้ามาวางเรียงกันนะคะ ในถาดถาดที่รองด้วยทรายนะจ๊ะ เรียงกันเรียงมันซ้อนกันได้จ้าแล้วก็ต่อด้วยเอาขุยมะพร้าวละเอียดนะคะร่อนร่อนแบบนี้ แล้วก็ใส่ว่าต้มหนาแห้งนะคะ ประมาณสองข้อมือหรือหนึ่งข้อมือก็ได้จ้ะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ตบเบาๆนะคะอย่าอย่ากดให้มันแน่นแห้งเลยจ้ะเดี๋ยวตั๊กแตนเขาสิออกมาบ่ได้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาไปใส่ไว้ในกล่องโฟมเลยค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำพรมน้ำ ให้บ่ต้องเปียกแห้งได้จ้ะให้พอชื้นๆแล้วหลังจากนั้นเขาก็ปิดฝากล่องโฟมแล้วก็ เอาไปวางไว้กลางแดดได้จ้ะ แต่แล้วเราก็จะมาเปิดเบิ่งทุกสองมื้อนะคะ ถ้าขุยมะพร้าวมันแห้งให้เราพรมน้ำต่อแล้วก็ปิดฝาตั้งไว้กลางแดดคือเก่า เจ็ดถึงสิบมื้อเราก็จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่แล้วจ้า